ท่นานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อที่นี้ไปอาตมาจะขอนำปฏิปัาเพื่อปฏิบัติเพื่อสมาบัติแปดเมื่อกล่าวกบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต่อสำหรับสมาบัติแปดเริ่มต้นว่าด้วยป,ประตวีกสิน เข้าใจว่าปัรดาท่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลายจะมีความรู้สึกว่าการแนะนำในดุเกินไปแต่ความจริงเขาได้โปรดทราบว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนานี่มีสีระดับด้วกันคือหนึ่งระดับสุขวิปัสสโกแบบนี้ทำแบบสบายๆไม่มีอาการเคร่งเครียด แต่ก็เป็นผลดีในการที่จะเข้าถึงมรรคผลได้ง่ายตั้งแต่เทว,วีโชชลพิญโยปริสัมพิทัพปะโตสามระดับนี้จะทำกันแบบสบายๆไม่ได้ก็ต้องว่ากันเคร่งเครียดถ้าจะพูดกันไปตามความจริงแล้วการเจริญสมาบัติ8ก็อยู่ในขั้นของการเจริญเทว,วีโชนั่นเอง อารมณ์เครียดนี่ยังไม่มากแต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปเจริญดั่งกสินสิบเพื่อธรรมพิญญาสมาบัติจะหนักกว่านี้มากดังนั้นปฏิปทาที่จะทำเพื่อสมาบัติแปดก็มีอาการไม่ต่างกับทำเพื่อวิชาสามเพราะสมาบัติแปดทำเพื่อปริสมิทายาน เห็นว่าจะมาพูดรู้สึกว่าจะให้เร่งรัดให้เคร่งเครียดมากเกินไปทำหนักขนมากเกินไปเขาเขาปรารดทราบว่าพระอรหันต์ปริสมิธายาน,นั้นเป็นพระอรหันต์ขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาในด้านที่มีความสามารถสำหรับการตัดกิเลสอรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกตีวิโชชะละพิญโยปริสมิทัปปโต ย่อมตัดกิเลสได้เสมอกันมีความบริสุทธิ์ขุดพ่องเสมอกันแต่ดูว่าความรู้พิเศษหรือความสามารถพิเศษนั้นขั้นวิชาสามมีความรู้พิเศษดีกว่าสุภวิปัสสโกอภิญญาหกมีความสามารถดีกว่าวิชาสามปริสัมพทัทธปโตพิทัปโตหรือว,ว่าปริสัมมทิทายาน ย่อมมีความรู้พิเศษความสามารถพิเศษคลุมทั้งหมดแล้วก็ทรงพระไตรปิดกคือมีความรอบรู้ในพระไตรปิดกดังนั้นแต่ว่าการฝึกจริงๆในพิญญาหกฝึกหนักกว่ามากอันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่จะปฏิบัติต่อไปในตอนที่แล้วได้พูดมาถึงอุกาสนิมิต อกหันิมิตที่ผ่านมาในะรู้สึกว่าเป็นอกหานิมิตเบื้องตน้นยังไม่ใช่อกหานิมิตหนักเมื่ออกหันิมิตปรากฏถ้าพูดถึงด้่งกำลังสมาธิเขาเรียกว่าอุปจารสมาธิถ้าก็พูดถึงฌานก็เรียกว่าโุปจารฌานอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทั้งหลายเข้าใจไว้ด้วย ปรเดี๋ยวใครเข้ามาพูดกันเข้าจะเกิดความไม่เข้าใจว่าอกาหานนิมิตถ้าเรียกเป็นชานได้ยังไงก็ต้องตอบว่าเรียกอุปจาระชานถ้าเรียกเป็นนิมิตได้ยังไงก็ต้องตอบว่าเรียกอุปจาระนิมิตสำหรับอาการที่จะเข้าถึงอุปจาระนิมิตอุปจาระชานหรือว่าอกาหานิมิตนี้มีอาการมากอยู่ยิงนั้นขอบรรดาท่านท้งหลาย ที่จะปฏิบัติเพื่อสมาบัติแปดสำหรับกบสินกองนี้ก็กองไหนก็ตามเหมือนกันหมดอาการจะมีการเหมือนกันหมดเรื่องของกสินก็ทราบอยู่แล้วว่าเนื่องโดยฤทธิ์และเนื่องโดยก,กำลังจิตสูงจะต้องมีการกระทบกระทั่งมากในเมื่อจิตเข้าถึงอุกหานิมิตเบื้องตน้นคือเริ่มมีสีขาวน,น้อยๆดินเป็นสีอรุณ แต่ว่าดิงกับคลายเป็นสีขาวน้อยๆขึ้นมาเราจะสามารถบังคับให้ใหญ่ก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้นี่เป็นอุกาหารนิมิตน้อยๆอ,อันนี้เมื่อสมาธิดีขึ้นความจริงภาพนิมิตกสินนี้ก็เป็นการวัดภาพสมาธิของจิตนั่นเองไม่มีอะไรเหนือนอกไปจากนั้นเราจะรู้ได้ว่า จิตก็เรามีสมาธิมากหรือน้อยเพียงใดอยู่ที่ภาพนิมิตของกสิณถ้าสมาธิดีขึ้นภาพนิมิตก,ก็จะมีขาวขาวมากขึ้นใสมากขึ้นตามลําดับจนกระทั่งขาวหมดตัวขาวหมดตัวมองแลดูเป็นแท่งทึบเราจะบังคับให้ใหญ่ก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้ธรรมะที่ใส จะให้สูงหรือจะให้ต่ํายังไงก็ได้ทั้งหมดจะให้อยู่ข้างหน้าก็ได้จะให้อย,อยู่ข้างหลังก็ได้เมื่อการฝึกกระสิงต้องฝึกกันแบบจริงจังจะไปนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามจะไปนอนอยู่ที่ไหนก็ตามจะไปอยู่ที่คนมากจะไปอยู่ที่คนน้อยอยู่ที่ไม่ไม,มีคนเลยมีเสียงเจ,จ้าแจกจอแจหรือว่าเดินไปทางไหนมาทางไหนก็ตาม ในกลุ่มหมู่คนมาก้วไม่มีหมู่คนเลยต้องมีใจเสมอกันคำว่ามีใจเสมอกันก็หมายความาสามารถจะจับเอาภาพกระสินขึ้นมาเมื่อไรก็ได้นึกขึ้นมาปั๊บภาพกระสินปรากฏนี่ความคล่องต้องอยู่ในระดับนี้แล้วท่านจะมาแก้ตัวบปลว่าเวลานี้กำลังป่วยไข้ไม่สบาย มันอืดมันเสียดมันหนักม,มันปวดท้องหนักปวดหัวหนักปวดขาหนักร้อนจัดไข้สัน่นจะบอกว่าจับภาพกสินในเวลานั้นไม่ได้เพราะวอาการของกายไม่ดีตอบอย่างนี้ไม่ได้จะต้องตอบได้ว่าไม่ว่าการอย่างใดมันจะมีก,กับกายทั้งหมดถ้าเราต้องการภาพกสินอไรจะปรากฏทันที นี่ความคล่องของกระสินต้องถึงระดับนี้ยิ่งจะใช้ได้ <c oughs> แล้วถ้คล่องถึงระดับนี้แล้วเราจะฝึกแบบวิทิโชวิวชาสามสร้างทิพยุกขยานเราก็ทําได้ใน <c oughs> การสร้างทิพยุกขยานก็ได้ยานแปดอย่างคือทิพยุกขยานหนึ่งจตูปปาตยานเจตูปติยาน 1, ุเพนิวาสานุสติยานอติตางสิยานอนาคตังสิยานปัจจุปนังสิยานและยะถากรรมุตายานตอนนี้เราสามารถจะฝึกกันระยะนี้แหละสำหรับทิพยคุยานเป็นต้นแต่ว่านี่ท่านต้องการปฏิสัมมิทายานก็จะขอเว้นไว้ถ้าอยากจะทราบเรื่องทิพยคุยานวิชาสามิญญาหก็ไปดูในด้านวิชาสามและวิญญาหก เมื่อสมาธิเข้าถึงจุดนี้ท่านทั้งหลายฟังเรื่องราวของพระหานุจิริยะมาแล้วก็จงเอาปฏิบัตินั้นมาไปปฏิบัติคือคำว่าตายคำว่าไม่สบายคำว่าลำบากเรื่องของชีวิตเราจะไม่ต้องคิดถึง มีอารมณ์คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเราจะส่งความดีแล้วมันจะตายไปเสยเวลานี้ก็เชิญเรื่องชีวิตเรื่องความตายเรื่องอันตรายก็จะถือว,ว่ามีความไม่สำคัญความสำคัญมีอยู่ว่าการสร่งกระสินเท่านั้นถ้าเราสามารถท่งกระสินได้เป็นความดีของเรา แล้วถ้าตายไปเวลานี้อย่างเร็วที่สุดเราก็ดีกว่าปัจจุบันอย่างน้อยดีสุดเราเป็นเทวดาหรือถ้ากสินเป็นชายสมาบัตเราก็เป็นพรหมมาช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่มีอาการต่างๆเกิดขึ้นบรรมดาท่านทั้งหลายเพราะว่ากสินเป็นเรื่องเป็นสมาธิมีกำลังใหญ่ บางอาการทางกายจะมีอาการแปลกๆอย่างหนึ่งอยู่ๆก็ขนลุกสูส้ซาขนพองสยองกล้าวคล้ายๆกับกลัวอะไรอย่างหนัก <c oughs> อย่างนี้ก็ดีบางทีก็จะมีน้ำตาไหลพรากมันอยากจะไหลก็ไหลนึกพิมภาพกระสิงขึ้นมามันไหลก็ไหลเมื่อน,นั้นบางทีก็มีอาการกายโยกโครงโครงไปโครงมาโครงางหน้าครงหลังใกล้หัวจะก,กระทบกระทบพื้น หรือมีอาการหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนเร็วปรื๊ดเหมือนกับลูกข่งแต่จับจิตยังจับอยู่ในภาพกระสินเป็นปกติบางทีก็มีอาการสั่นคล้ายกับปุกพระบ้างมีตัวลอยขึ้นไปบนอากาศบ้างบางคราวก็มีอาการสู้ซาเหมือนกับตัวโปรง่งตัวใหญ่หน้าใหญ่แต่ข้างในเบารู้สึกว่าภายในร่างกายจะไม่มีอะไรเลย อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับท่านถือว่าเป็นเรื่องปกติตรวมความว่าอาการทางกายมันจะมีอะไรก็ช่างถ้าไม่สนใจสนใจอย่างเดียวคือภาพกระสินอาการที่มันเกิดขึ้นอย่าไปสนใจจงคิดว่ามันจะตายก็เชิญตายเรื่องชีวิตไม่มีความหมายจะตายเมื่อไรก็เชิญเป็นของเล็กสำหรับเรา อ,องเล็กกะออะระเพาะอหไ่เพราะว่าเราไม่มีความห่วงใยในชีวิตต้องการห่วงใยอย่างเดียวคือความดีตอนนี้ต้องจําให้ดีจําแล้วก็เอาไปประพฤติธปฏิบัติไม่ก็อย่ามาถามต่อไปว้าการทางกายมันเป็นอย่างนั้นนกายทางกายเป็นอย่างนี้เป็นยังไงอย่า,อย,าอย่าถามต่อไปเพราะว่าการฝึกเพื่อความดีใน,นดับเข้มแข็งไม่ได้เขาก็มาฐานนี่ เราดูในพระสูตรพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมากทรงสอนเล็กน้อยเท่านั้นแล้วเขาก็ทํากันจนได้ผลเหมือนกับพระลูกชายในช่างทองพระพุทธเจ้าทรงแนะนํานิดเดียวว่าจงนําดอกโบสสีแดงนี้ไปปักเข้าที่กองทรายแล้วก็ลืมตาดูดอกบัวหลับตาจําดอกบัวนึกภาพดอกบัวเพียงเท่านี้ ท่านก็ไปปฏิบัติจนทั่งมีผลไม่มีใครเกลับมาถามพระพุทธเจ้าอีกรู้ว่าหลายท่านด้วยกันอย่างท่านคานุรุจิริยะท่านนี้ก็เหมือนกันเขาก็โทษท่านพาหิยะนะชื่อนี้ก็จะบอกผิดไปทันต้นว่าท่านพาหิยะชื่อเดิมของท่าน ท่านรับคําสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าที่พึงว่าเจ้าเห็นรูปจงมีความรู้สึกว่าเพียงแต่การเห็นรูปเท่านั้นเท่านี้เองท่านก็บรรลุมรรคผลเพราะว่าท่านมาได้ฟังเปล่าใช้บรรยาด้วยแล้วท่านองค์นี้ก็มีความรู้สึกในชีวิตอยู่เสมอว่าช่วงเวลาครู่เดียวเท่านั้นที่พระให้คอยพระพุทธเจ้า ว่เวลานี้พระพุทธเจ้ากําลังไปบินนาบาตพอ,อยครู่หนึ่งพระองค์ก็เสด็จกลับท่านจะได้พบแต่ว่าท่านกลับตอบว่าข้าพเจ้ากับผมไม่ทราบว่าชีวิตของก็ผมก็ดีชีวิตขององค์สมเด็จไะชินาสีก็ดีจะต้องตายลงไประหว่างที่คอยอยู่นี้หรือไม่เป็นอันว่าท่านมีความอะไรในความดีมากกว่าอะไรในชีวิต ยิงได้ติดตามองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร,รไปในสถานที่บินาบาตไปถึงกราบแล้วก็กอดเท้าไว้แน่นขอพระองค์ทรงแสดงวธรรมเทศนาพระพุทธเจา้าทรงยับยั้งเพราะกำลังปีติเขาแก่กลาเกินไปถึงสามวาดนะจึงได้ตัดธรรมเทศนาว่าภาหิยะเธอจเมื่อเห็นรูปแล้วจงเป็นได้เพียงสักระเห็น เทเท่านี้เขาท่านก็บรรลุมรผลเป็นอันว่านักปฏิบัติพรทธรรมฐานจริงๆเขาเอาตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์แล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคราวนี้เรามาพูดกันต่อไปว่าการที่มันจะปรากฏกับจิตอีกนั่นก็คือภาพแสงสีต่างๆในขณะที่จเจริญกสิณ ถ้ามีภาพแสงสีใดๆที่ปรากฏมานอกเหนือจากกสินที่เราต้องการ <c oughs> ใกรสินอะไรก็ช่างเราต้องการกรสินอะไรอยู่ภาพอื่นปรากฏขึ้นมาเราจะปฏิเสธทันทีไม่ยอมรับนับถือภาพนั้นๆถ้าไปยอมรับนับถือเข้าก็แสดงว่ากำลังใจของท่านไม่ทรงตัว ท่านไร้สัจจะในการทรงกำลังใจเพราะว่าภาพที่ปรากฏท่านเรียกว่ากสินโทษเพราะว่าเป็นกสินที่ปรากฏอาการหลอกหลอนนี่อย่างหนึ่งจงจำไว้ <c oughs> ในเบร์การต่อไปภาพอีกอันหนึ่งก็คือภาพที่มีความสวยสดงดงามจะเป็นภาพคนจะเป็นภาพสัตว์จะเป็นภาพวัตถุก,ก็าตาม ถ้าปรากฏขึ้นจงอย่าสนใจในรวมความไม่สนใจอะไรทั้งหมดนีม่มีอาการนหนึ่งบางท่านพบในแก่แสดงการโหดร้ายของคนที่มาแสดงตนให้ปรากฏมามากคนบ้างมาน้อยคนบ้างทำท่าจะบีบคอบ้างทำท่าจะฆ่าบ้างแสดงการหลอกหลอนบ้างท่านก็เฉยเสีย ถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็เชิญถ้าเราตายลงไปเวลานี้อย่างเร็วเราก็เป็นทวารดาางดีขึ้นไปเราก็เป็นพรหมให้จงอย่าลืมนะอาตมาอธิบายกระสินมานี่ครอบวิปัสนาไปด้วยความจริงไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจจะครบวิปัสนาญาณแต่เรื่องมันลงไปด้วย แต่ตอนไหนไปนมีบัสนทาย,ยังจะไม่ธิบาบทหรือว่าไม่สําคัญอะไรนะักทีนี้ในการต่อมาปรากฏว่าจิตของเรามีความมั่นคงมากขึ้นเมื่อความมั่นคงดีขึ้นนี่ก็แสงก,ก็สีน,นี่ภาพของก็สีก็มีความแจ่มใสมากขึ้นเป็นของธรรมดา เมื่อภาพของกสิณมีความแจ่มใสมากขึ้นจิตก็จะมีการทรงตัวมากขึ้นเมื่อจิตมีการทรงตัวมากขึ้นอารมณ์สมาธิก็ดีกว่าตอนนี้ภาพของกสิณแทนที่จะเป็นภาพสีขาวจะมีความสีขาวแท่งทึบใหญ่โตเห็นชัดเจนแจ่มใสมีการคล่องอยู่ในอารมณ์ ตอนนี้กําลังจิตมีความสุขมากตอนน้มัตะวังอีกตอนหนึ่งในช่วงที่จิตมีความสุขมากนี่บางทีเราจะเพลินเกินไปเพราะเริ่มจับภาพกระสินมาเไรจิตก็ทรงตัวเมื่อทรงตัวแล้วมีความสุขสันทัน s ายังไม่เคยปรากฏมาในการก่อนมาระยยะนี่แหละที่เขาบอกว่าต้องมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำ แต่ว่าเวลานี้เรามีเสียงแล้วนี่ไม่ต้องเปนำไม่ต้องไปสอนกันที่บ้านสงสัยขึ้นมาเมื่อไรก็เปิดเสียงฟังในทันทีเมื่อการจิตทึงตอนนี้การเจริญสมาธิจิตการทรงภาพกัสินเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้ตามอธัธยาศัยของเราเรื่องการทรงเวลาน,านานนี่จำเป็นต้องฝึก ฝึกให้คล่องตั้งแต่สิบนาที20สินาทีสาสนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่เมื่อจะฝึกตั้งเวลาก็ควรกาหนด,ดเวลาไว้อย่าให้มากเกินไปเพราะว่าร่างกายของเรานี้ต้องการมีการพักผ่อนถ้าทําเครียดเกินไปทํามากเกินไปตอนนี้และบรรดาท่านทั้งหลายที่ท่านกล่าวก็ไม่บอกว่า คนที่ไปโรคกสิณเทียนแตกแล้วก็เป็นบ้าแต่ความจริงเทียนมันไม่ได้แตกเทียนไม่ได้ไม่ทาลายใครกสินไม่ได้ทําให้คนเป็นคนบ้าเราเองเท่านั้นที่ทําตัวเป็นคนบ้าที่ทําตัวเป็นคนบ้าก็เพราะว่าไม่มีความไม่มีความจําในเรื่องราวของกสิณอย่างปฐวีกสิณน,นี่ดีไม่ดีเราจะเห็นเป็นผืนแผ่นดินใหญ่เพื่อเต็มอากาศ ลอยมาเพื่อจะทับเรานี่ถ้าหากว่าเรามีความหงใยในร่างกายหงใยในชีวิตเราก็คิดว่านี่ท่าจะไม่ไหวเสียแล้วนี่ตายแล้วเลิกดีไม่ดีก็โดดตึงตังโครงคราหนีไปอย่างนี้ไม่คุบาอย่างบางท่านท่านหนึ่งจเจริญเตโชกสินเมื่อออกาสมิโรเตโชกสินปรากฏขึ้น เห็นเป็นไฟกองใหญ่ซีโตมลุกท่มเต็มไปทั้งโลกแาอากาศเต็มไปหมดมันล้อมใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีเริ่มนึกถึงเรื่องกระสินไปตกใจร้อนใยกลัว,วไ,ไฟไม่บ้านไฟไม่บ้านลุกจะโดดหน้าต่างตุ๊บลงมาดีว่าข้างบ้านมีคลองลงน้ำตูดลงไปแนวต่อแต่นั้นไปก็ทำกระสินไม่ได้ใจไม่ดี ในเฉพาะเท่านั้นในเรื่องการยจริงกระสิงก็ตามกรรมฐานเองก็ตามก่อนที่จะเริ่มทําจิตไป็สมาธิให้ำกระทํากําลังจิตคิดไปเสมอว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมายมันจะอยู่มันจะตายก็เป็นเรื่องของมันไม่เกี่ยวข้องกับเรามันจะตายเมื่อไหร่ก็เชิญให้มันตายไปตามอัิยาศัย เก้ภาวะของกสินปภาคจะมีอะไรปรากฏขึ้นเป็นเรื่องเล็กสำหรับเรายิ้มเสมอทาองเขาแสดงอาการปรากฏชัดว่าเขาจะทำลายเราจะฆ่าเราภาคกศิล์ลอยมาจะทับเราถ้าจะเป็นเป็นเตโจจนเป็นเตโชกศินป์ถ้าภาคเตโชกศิล์จะเข้ามาไหมคือไฟจะไปไหมก็ยิ้มได้ยัยิ้มไม่เสมอว่าถ้าตายเวลานี้เราเป็นพรอม เรามีความสุขว่านี้มากเลือดเนื้อและร่างกายชีวิตนี้ไม่มีความหมายสําหรับเราเรามีความต้องการอย่างเดียวคือความดีของจิตมีเพียงเท่านี้จิตตั้งไว้อย่างนี้เป็นเอกขตารมณ์ก็ให้ทรงตัวอยู่เรื่องความตายไม่มีความสุาคัดเรื่องการตกใจของกสินที่จะปรากฏมันก็ไม่มี ก็อะไรเท่าทิ้งที่มันปรากฏมันมุ่งทําลายชีวิตมันไม่มุ่งทําลายจิตใจในการทําลายชีวิตก็หมายความมาทาให้ใจสะเทือนถ้าจิตเราเกาะอยู่ถ้าเราไม่สนใจสิอย่างเดียวเห็นภาพกระสินลอยมาอาการอย่างใดายางอย่างหนึ่งเขาจะฆ่าเขาจะตีเขาจะด่าเขาจะทําร้า,าย ภาพสัตว์ใหญ่เดินเข้ามาจงลึกว่าไอ้ในห้องของเรานี่ปิดประตูใส่กรนมันให้ดีสถานที่ทำอย่าให้มีอะไรเป็นที่สงสัยว่ามีใครจะเข้ามาได้แล้วภาพอย่างนั้นอาการอย่างนั้นสัตว์แบบนั้นมันจะมาจากไหนนอกจากว่าเป็นภาพนิมิตที่เกิดที่ด้วยกำลังจิตที่จับภาพกระสินนั่นเองที่ตอนนี้สำหรับท่านที่ปฏิบัติ เพื่อสมาบัติแปดจะต้องทรงตัวให้ดีสร้างสร้างความมั่นคงในอารมณ์ของจิตก่อนจะทำหรือว่าไม่ใช่ก่อนจะทำในวันทั้งวันให้มีความรู้สึกว่าร่างกายของเราไม่มีความหมายร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องกับเราไม่มีความหมายทรัพย์สินทั้งหลายในโลกนี้ที่เป็นสมบัติของเราที่พ่อให้แม่ให้จะทำมาได้ หรือว่าใครเขายกให้ก็ตามไม่มีความหมายสาหรับชีวิตชีวิตเราถ้าตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีประโยชน์เวลานี้เราไม่มีความห่วงใยในใดแต่สิ่งใดๆเลยแม้แต่ร่างกายและชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องเอาชนะกสินให้ได้ยังไง,ไงก็ตามเราจะสรงสมาบัติแปดให้ได้อย่าลืมนะ พอดี่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นวิปาาัสสนาญาณแต่ก็ควรจะคิดไว้ด้วยเพื่อช่วยให้เรามีประโยชน์มีประโยชน์ในตอนไหนถ้าหาว่าท่านได้สมาบัติแปดเมื่อไรไม่เกินเจ็ดวันท่านก็ได้อรหรันไปคิดแบบนี้มันลำบากมากนักไหมการคิดไว้แบบนี้การทรงจิตไว้แบบนี้ลำบากไหมพูดตามส่วนแล้วมันก็เป็นกำไร นี่เรามาคุยกันต่อไปเมื่อภาพกระสินปรายกดเป็นแบบนั้นให้ทรงอารมณ์มาให้ดีเมื่อภาพกระสินกลับกลายจากสีขาวเป็นสีปละกลายพลิกแพรวพราวระยับบางทีังมาเต็มอากาศบางทีเห็นปมนก้อนเล็กบางทีก็เปมนก้อนใหญ่ เห็นเป็นก้อนเล็กเราก็บังคับให้ใหญ่เห็นใหญ่บังคับให้เล็กให้สูงให้ต่ำให้ตามอธัธยาศัยตอนนี้ท่านเรียกว่าปฏิภาคคณิมิตสำหรับปฏิภาคคนิมิตนี่ถ้าเรียกเป็นฌานเรียกว่าปฐมฌานถ้าคำว่าปฏิภาคคนิมิตนี่รวมฌานทั้งหมดตั้งแต่ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ในรูปฌานอรรถบรรดาท่านบุทธบริษัททุกท่าน เวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดแล้วสำหรับในตอนนี้ก็ขอยุติว่าจะเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี